ตอนที่ ยี่สิบสองฆ่าเพื่อเตือน ตอนที่ ยี่สิบสองฆ่าเพื่อเตือน เมื่อเห็นหลินฮวงชี้นิ้วมาที่เขาใบหน้าของเสวิยอเจียก็ผันเปลี่ยนเป็นซีดขาวเขาคิดว่าเหตุการณ์จะจบลงตั้งแต่จอร์จคังได้ขอโทษและมอบของขวัญให้หลินฮวงเขาไม่คิดว่าหลินฮวงจะมายุ่งกับเขาอีก หลินฮวงแกต้องการอะไรจากฉันเสวิยอเจียไม่คิดว่าเขาจะสามารถเอาชนะไทแรนได้ยิ่งไปกว่านั้นหลินฮวงยังโจมตีระยะไกลได้อย่างยอดเยี่ยมหากพวกเขาต่อสู้กันเขาจะต้องแพ้อย่างแน่นอน ฉันต้องการอะไรหลินฮวงสยะยิ้มขณะที่เขามองไปที่เสวิยอเจียแกคือคนที่เลือกจะต่อสู้กับฉันแอลมันคือแกที่โจมตีฉัน แกคิดจริงๆงั้นหรอว่าฉันจะปล่อยแกไปง่ายๆ เสวิยอเจียมันคือความผิดของเรานายควรจะขอโทษซะน้องชายหลินโปรดบอกให้เรารู้ว่าพวกเราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ยังไงเราไม่ควรที่จะสู้กันจอร์จคังไม่ได้จากไปเขากลับหันมาและมองมาที่หลินฮวง น้องชายหลินฉันรู้ว่านายโกรธมันถูกแล้วที่นายจะโกรธเพราะเสวิยอเจียมันปากมากโปรดบอกให้เรารู้ว่าเราควรจะต้องจ่ายยังไง หลินฮวงรู้สึกทึ่งในความฉลาดของจอร์จคังเมื่อเขาดูเหมือนจะเป็นคนที่รอบคอบเขาจะต้องกลายเป็นคนที่น่าอัศจรรย์ในอนาคต ตั้งแต่ที่นายได้เสนอฉันก็ไม่ควรจะทำให้นายลำบากใจฉันมีเพียงสองคำขอเท่านั้นหนึ่งฉันต้องการคำขอโทษจากใจจริงของเสวิยอเจียสองฉันต้องการอุปกรณ์ทุกสิ่งที่เขามีรวมถึงของในช่องเก็บของเขา หลินฮวงอย่าให้มันมากเกินไปเสวิยอเจียโกรธแค้นหุบปากเสวิยอเจียจอร์จคังตะโกนใส่จอร์จคังตอนนี้ฉันเข้าใจดีแล้วว่าทำไมตระกูลจึงไม่ชอบแกไอสารเลว ไม่เพียงแต่แกจะไม่ช่วยฉันแต่แกยังช่วยคนนอก ฉันไม่ต้องการมีลูกพี่ลูกน้องแบบแกเมื่อได้ยินสิ่งที่เสวิยอเจียพูดกับจอร์จคังหลินฮวงก็เข้าใจได้ว่าทำไมจอร์จคังจึงเลือกที่จะอยู่และช่วยเหลือเสวิยอเจีย แกมันงี่เง่าฉันพยายามช่วยแกให้หลุดพ้นจากสถานการณ์ต่างหาก จอร์จคังตะคอกใส่เสวิยอเจียฉันไม่ต้องการไสหัวไปเสวิยอเจียถมน้ำลายลงบนพื้นน้องชายหลินฉันสามารถมอบอุปกรณ์ระดับเหล็กทั้งหมดที่ฉันมีให้นายได้รวมถึงของที่ฉันมีในช่องเก็บของฉันจะพาเขาไปและรับประกันได้ว่าเราจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้นายอีก จอร์จคังกล่าวจอร์จนี่มันไม่เกี่ยวข้องกับนายนี่คือธุระของฉันกับเขาฉันจะอยู่นี่กับเขา หากนายมิอาจยืนดูได้โปรดหลบไปหลินฮวงปฏิเสธข้อเสนอของจอร์จคัง ไทแรนโจมตีเมื่อได้ยินคำสั่งของผู้เป็นนายไทแรนก็ได้ลุกขึ้นและวิ่งเข้าใส่เสวิยอเจีย จอร์จคังไม่ได้จากไปแต่เขากลับถอยห่างจากไทแรนแทนขณะที่เขาเฝ้าดูอย่างเงียบๆกราเยเกิลสิบเจ็ดที่อยู่บนมือหลินฮวงได้เล็งมาที่จอร์จคัง แม้ว่าความสามารถของเสวิยอเจียจะไม่อ่อนแอแต่ไหล่ขวาของเขานั้นบาดเจ็บเขาจึงเหลือเพียงแค่แขนซ้ายเท่านั้น ความเร็วของเขาดูเหมือนจะได้รับผลกระทบจากความเจ็บปวดด้วยความกลัวของเขาที่มีต่อไทแรนเขาจึงไม่อาจใช้ความแข็งแกร่งของเขาได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่นานนักไทแรนก็มาถึงตัวเขาจากนั้นมันก็ชกเข้าใส่มีดยาวระดับเหล็กที่เสวิยอเจียถืออยู่และได้ยินเสียงแตกร้าว มันมีเลือดบนหมัดของไทแรนแต่แรงกระแทกอันแสนรุนแรงได้บดขยี้มือซ้ายของเสวิยอเจีย เขาถูกผลักกระเด็นจากแรงกระแทกและมีดยาวก็ได้กระเด็นหลุดจากด้ามจับ การโจมตีมันทำให้มือซ้ายของเสวิยอเจียหักจอร์จคังผู้ที่เฝ้ามองจากระยะไกลรู้สึกกลัวเขาไม่หลงเหลือความหวังว่าเสวิยอเจียจะเอาชนะได้อีกต่อไป เซวิยอจีคือผู้เชี่ยวชาญในการใช้มีดและตอนนี้มือทั้งสองข้างของเขาล้วนใช้การไม่ได้ เมื่อยืนอยู่ต่อหน้ามอนสเตอร์ทรายที่เกือบจะถึงระดับทองแดงเขาก็เปรียบเสมือนของเล่น ไทแรนยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเมื่อเห็นเขาเสียพลังจากนั้นมันก็ทำให้เขารู้สึกอับอายราวกับแมวที่ชอบเล่นกับหนู หลังจากที่พยายามหลบการโจมตีของไทแรนอยู่หลายครั้งเซวิยอเจียก็เหนื่อยเมื่อสังเกตเห็นว่าเหยื่อของมันหมดแรงไทแรนก็ยิ้มและคว้าแขนเขา เซวิยอเจียได้ดิ้นรนแต่ก็ไร้ประโยชน์เขารู้สึกราวกับว่าร่างของเขากำลังถูกบดขยี้ ขณะที่เฝ้ามองมันจอร์จคังก็ลังเลและกล่าวน้องชายหลินโปรดไว้ชีวิตเขาด้วยรับนี่ไปแทนนายสามารถร้องขออะไรก็ได้สามอย่างจากตระกูลเราในอนาคต จากนั้นจอร์จคังก็หยิบเหรียญตราออกมาจากช่องเก็บของ หลินฮวงมองมันแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขาสั่งให้ไทแรนหยุดไทแรนวางเขาลง เซวิยอจีกำลังตกอยู่ในอันตรายขณะที่เขานอนแผ่บนพื้นกระดูกทั้งหมดในร่างเขาล้วนถูกทำลายจนสิ้น หลินฮวงเดินไปหาเขาขอโทษหรือตายหลินฮวงฉันรู้ว่าแกไม่กล้าที่จะฆ่าฉันเซวิยอเจียยิ้มเยาะ ฉันไม่รู้ว่าแกไปเอาความมั่นใจมาจากไหนหลินฮวงก้มลงและส่ายหัวด้วยรอยยิ้มสำหรับสมาคมนักล่าแกเป็นเพียงคนทั่วไปที่ไม่เป็นแม้กระทั่งนักล่าสำรองขณะที่ฉันคือผู้ควบคุมแกคิดจริงๆงั้นหรอว่าสมาคมนักล่าจะตัดสิทธิ์ฉันเพียงเพราะฉันฆ่าแก แม้ว่าฉันจะฆ่าแกและถูกตัดสิทธิ์ด้วยสถานะของฉันที่เป็นถึงผู้ควบคุมมันไม่ใช่เรื่องยากที่จะเข้าร่วมกับองค์กรอื่น ไม่สำคัญว่าแกมีความสัมพันธ์กับชนชั้นสูงแกไม่ได้เป็นสมาชิกคนสำคัญของตระกูลหากแกตายแกคิดจริงๆหรือว่าตระกูลจอร์จจะแก้แค้นให้แก ผู้ควบคุมล้วนถูกคุ้มครองเป็นอย่างดีแกคิดว่าตระกูลจอร์จจะแตกหักกับสมาคมนักล่าเพียงเพราะแก ให้ฉันบอกความลับอีกอย่างหลินฮวงเอาตัวเข้าไปใกล้หูของเซวิยอเจียถึงแม้ฉันจะไม่ได้อยู่ในระดับเหล็กแต่ฉันไม่เพียงแต่จะเรียกมอนสเตอร์ได้หนึ่งตัวแต่เป็นสามแอละมันจะมากกว่านี้ในอนาคต เซวิยอเจียถึงกับขนลุกแม้ว่าเขาจะไม่รู้มากนักเกี่ยวกับผู้ควบคุมแต่เขาก็รู้ดีว่าพวกเขาส่วนใหญ่จะเบ่งบานหลังจากที่พวกเขาถึงระดับเหล็กเหล่าคนที่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ได้ก่อนระดับเหล็กจะถือว่าเป็นอัจฉริยะเหล่าคนที่สามารถอัญเชิญได้สามตัวก่อนที่จะถึงระดับเหล็กมันราวกับพระเจ้า แม้ว่าจะไม่มีการประเมินก็ตามเรื่องนี้มันถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอย่างยิ่ง หากเขาและจอร์จคังถูกฆ่าสมาคมนักล่าอาจจะเก็บเรื่องนี้เอาไว้ เอาละตอนนี้แกก็ได้รู้ความลับไปแล้วนำมันติดตัวไปด้วยเมื่อแกจากโลกนี้ไปหลังจากที่กระซิบกับหูของเซวิยอเจียหลินฮวงก็ได้ยืนขึ้นและเล็งกระเยเกิลสิบเจ็ดไปที่หน้าผากของเซวิยอเจียและเลื่อนไปที่ตาซ้าย กระสุนจะทะลุผ่านลูกตาแกไปยังสมองและระเบิดมันจะไม่เจ็บปวด เดี๋ยวโปรดอย่าฆ่าผมผมขอร้องละเซวิยอเจียรู้สึกถึงภัยคุกคามต่อชีวิตบางสิ่งที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนและร้องขอความเมตตา จอร์จคังประหลาดใจเขาไม่รู้ว่าหลินฮวงได้พูดอะไรกับเซวิยอเจียเขาถึงได้กลัวเช่นนั้น ตอนนี้แกก็รู้ความลับของฉันแล้วฉันไม่อาจปล่อยแกไปได้หลินฮวงสยะยิ้มขณะที่วางนิ้วลงไกปืน ผมสาบานว่าผมจะไม่เปิดเผยความลับต่อใครหากผมทำผมขอสาปให้ตัวผมติดอยู่ที่ระดับเหล็กตลอดไป เซวิยอเจียตอบทันทีและผมขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้ามันคือความผิดของผมผมจะให้ทุกสิ่ง หลินฮวงดูเหมือนจะลังเลแต่เขาก็สนุกไปกับมัน แม้ว่าเซวิยอเจียจะปากสุนัขแต่หลินฮวงก็ไม่เคยคิดจะฆ่าเขา เขาเพียงต้องการแสดงให้จอร์จคังเห็นถึงการเตือนเพราะคนรวยมักจะกลัวคนที่ไม่สนใจที่จะเสียชีวิต หลินฮวงจงใจแสดงให้เขาเห็นถึงความบ้าดังนั้นจอร์จคังจึงยอมแพ้ที่จะพยายามล้างแค้นเขา เขารู้ดีว่าคนชนชั้นสูงต้องพยายามหาทางแก้แค้น ผมมีอุปกรณ์ระดับเหล็กสี่อันที่มอบให้คุณได้ เช่นเดียวกับของในช่องเก็บของโปรดรับมันไปด้วย เซวิยอเจียยอมแพ้ในที่สุดหลินฮวงก็สามารถจบละครเรื่องนี้ได้ น้องชายหลินหากนายคิดว่าสิ่งที่ลูกพี่ลูกน้องของฉันให้มันไม่พอ โปรดเอาของฉันไปด้วย จอร์จคังเดินไปหาเขาและพูดเขากลัวการกระทำของหลินฮวงและกลัวว่าเขาจะฆ่าลูกพี่ลูกน้องเขาจริงๆ เอาละจอร์จเนื่องจากเขาได้ขอโทษแล้วฉันจะไม่ทำให้นายอึดอัดใจ หลินฮวงนำปืนออกจากหัวเซวิยอเจียและลุกขึ้น หลังจากที่ได้รับอุปกรณ์ระดับเหล็กมา หลินฮวงก็ค้นหาผ่านช่อบอเก็บของนอกจากเกราะระดับเหล็กที่จอร์จคังให้มาเขาก็ไม่ได้ใช้ของอื่นๆ เขายังปฏิเสธที่จะรับเหรียญตราอีกด้วย จอร์จคังกดปุ่มฉุกเฉินสำหรับเซวิยอเจียและคนที่เหลือจากนั้นเขาก็ถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง หลินฮวงยิ้มขณะที่เขาเฝ้ามองเขาจากไป ฉันไม่คิดว่าเซวิยอเจียจะทำตามฉันนี่คือการฆ่าเพื่อเตือน มันสำเร็จด้วยดีเมื่อมองไปยังจอร์จคังที่ไม่สามารถรอให้ฉันอยู่คนเดียวได้ ฉันไม่คิดว่าเขาจะมาสร้างปัญหาให้กับฉันอีก มันดูเหมือนว่าฉันจะหลีกเลี่ยงผลที่ตามมาได้